Subscribe สวัสดีครับมาอยู่กับช่องเดอะราชาแนลอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครเรื่องหนึ่งนะครับผมที่เคยมีข่าวไว้เมื่อปีพศ2561นะครับว่าจะถูกสร้างและค่ายที่สร้างนั่นก็คือค่ายกันตนาในการผมพวมกับก็คือออสทิศั์นะครับเขาเคยออกมาให้นักข่าวสัมภาษณ์นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องสร้อยนาคีนะครับเป็นละครเกี่ยวกับงูเกี่ยวกับพญานาคนะครับซึ่งผมก็เคยทําคลิปไว้นั่นแหละเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมานะครับในข่าวเนี่ยเขาได้พูดถึง ว่าลิขสิทธิ์ของเรื่องสร้อยนาคีอยู่กับทางช่อง7จสีนะครับแล้วก็ค่ายกันตนาเนี่ยเตรียมที่จะทำนะแล้วก็ส่งบทเนี่ยให้อั้มพัชราภานะครับผมได้เลือกเพราะว่าช่วงนั้นน่ะอยู่ในช่วงที่อั้มพัชราภานะครับผมกําลังเลือกบทอยู่ก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องสร้อยนาคีด้วยนะครับผมแล้วก็มีเรื่องไทม์ไลน์ของคุณพาคีนยด้วยนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยอั้มพัชราพานะครับผมก็เลือกละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจนะครับทำให้เรื่องสร้อยนาคีเนี่ยไม่ได้อั้มพ เขามาให้สัมภาษณ์นะครับผมเขาก็บอกว่านางเอกเนี่ย คาดว่าจะเป็นอ้ําเพราะว่านักข่าวเนี่ยถามว่านางเอกเนี่ยใช่อ้ําพราภารือรเปล่าทางผู้กำกับเนี่ยเขาบอกว่าคงเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอาจจะเป็นอยู่ในช่วงที่อ้ําเนี่ยกำลังเลือกบทอยู่เลยแบบว่าไม่มีคําตอบชัดเจนนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ใช่อ้ําแล้วเพราะว่าอ้ําเนี่ยบอกว่าจะเล่นละครแค่ปีละเรื่องนะครับแล้วปีนี้เนี่ยก็เลือกละครจากศัตรูสูหัวใจนางเอกเนี่ยเราก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเรื่องนี้ถูกทําขึ้นมาจะเป็นใครหรือว่าเรื่องนี้จะไปทําเป็นปีหน้าหรือเปล่าอ้มเเลื่่่่่่่่ออนนนปีหห้้้้้าาาาาารรไไไงงููแตวววใขยดดพถึ ก็ถามว่าพระเอกเนี่ยจะใช่ไหมพภะครรเดชหรือเปล่านะครับพ่่งกับอ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยเพราะว่าบทละครเนี่ยเพิ่งมาได้แค่ตอนเดียวนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยอาจจะรอบทละครจนครบแล้วหรือยังอันนี้คือยังไม่รู้นะเพราะว่าข่าวมาตั้งแต่ปีก่อนนะครับแล้วเรื่องนี้ก็ยังเงียบอยู่และพุ่งกับอ้นเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับคิวของพี่เวียสุกุลวัฒน์ด้วยเพราะว่าน่าจะเป็นที่ทางพุ่งกับนะครับคงอยากได้พี่เวียนะเพราะว่านักข่าวเนี่ยก็ถามว่าแล้วมองไว้ไหมว่าพระเอกเนนนจะป็คไหับว เ,เขาบอกว่าก็ต้องดูเรื่องคิวก่อนอย่างเวียสุกรวัต์เนี่ยคิวะครเขาก็เยอะไม่รู้ว่าคิวเนี่ยจะได้หรือเปล่าแต่มีการพูดถึงเวียสุกรวัน์นะครับแสดงว่าตอนที่วางตัวไว้ก็คงอยากได้อั้มพัชราภากับเวียสุกรวัฒนี่แหละนะครับซึ่งพุ่งกับอ้อนเนี่ยเขาก็ได้พูดถึงแค่พระนางก็คืออั้มพัชราภากับเวียสุกรวัฒนะครับที่เวียเนี่ยพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องคิวส่วนไม้พระเดชเนี่ยเป็นอะไรที่นักข่าวเนี่ยเขาถามมาเองเพราะว่าในช่วงนั้นนะครับอั้มพัชราภาเคยออกมาให้สัมภาษณ์วาเอ้ยกก็ ร่วมงานกับไม้เพราะว่าก็สนิทกับไม้อยู่แล้วแต่ว่าไม้พักระเดชเนี่ยเราต้องมาลุ้นกันว่าละครเนี่ยปีหน้าเนี่ยจะยังมีทางช่องเจ็ดสีไหมจะย้ายหรือจะไม่ต่อสัญญาหรือเปล่าครับถ้าเรื่องนี้เนี่ยไม่รีบถ่ายทําหรือยังไม่เปิดกล้องเร็วๆนี้นะฮะพระนางเนี่ยก็ลุ้นว่าจะเป็นอ้ํมหรือเวียได้นะครับแต่ว่าคู่นี้เขาเคยจับคู่กันแล้วอาจจะให้ตัวแม่กับตัวพ่อเนี่ยไปจับคู่กับดารารุ่นเล็กๆบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมกระจายกระจายกันไปเพราะว่าหลังๆเนี่ยจะไม่เห็นดารารุ่นใหญ่กันเองเ,องเนี่ยมาเจอกันเลย ดันต้องไปดันดารารุ่นใหม่อย่างพี่อ้ํเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอกับมิกทอระยาก็ได้มาเจอกันในเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจนะครับส่วนพี่เวียเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ดันมุกดาอยู่ในเรื่องมาดบังใจนั่นเอง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอ่านเรื่องย่อของเรื่องสร้อยนาคีให้ทุกคนฟังนะครับว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นยังไงต้องบอกว่ามันไม่ใช่ละครแบบออกแนวพบชาติหรืออะไรนี้มากมายนะมีอยู่นะฮะแต่ว่าเรื่องราวก็เป็นของชาติปัจจุบันนี่แหละจะมีพระเอกกับนางเอกนะครับผมและตัวหลักเลยเนี่ยซึ่งบทนี้เนี่ยถ้าเป็นพี่อั้มเล่นเนี่ยผมว่าเด่นเลยนะแต่ว่าเขาไม่ใช่นางเอกนะเป็นตัวเด่นของเรื่องอ่ะก็คล้ายๆกับเรื่องเปรตวัสุทัศน์อ่ะพี่นุ่นเนี่ยรับบทเป็นตัวเด่นแต่ก็คือไม่ใช่นางเอกนะครับผมถ้าพอัม,มารบ ในเรื่องสร้อยนาคีเนี่ยผมว่าก็ต้องเป็นคนนี้นะั่นคืออังกาบนั่นเองเดี๋ยวเราไปพูดถึงเรื่องย่อของเรื่องสร้อยนาคีกันดีกว่าครับอังกาบที่ดาของนายบำรุงและคุณหญิงอารามเจ้าของธุรกิจอัญ,ญมณีชื่อดังโกรธแค้นที่ถูกเจดสลัดลักไปแต่งงานกับการดาญาห่างๆที่มีฐานะไม่ต่างจากคนรับใช้ในบ้านของเธอเองเธอจึงทําลายพิธีแต่งงานของเจดกับการดาซึ่งจัดขึ้นที่บ้านญาติของการดาในหมู่บ้านท่ามกลางภูเขาสูงและ เเโดยการนำงูใส่ถุงหนังเข้าไปไว้ในงานทำให้ย่กาของการดาถูกงูกัดตายการพิธีงานแต่งระหว่างเดินทางกลับอังกาบประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักพุ่งชนกับรถบรรทุก10ล้ออังกาบหมดสติไปทันทีวิญญาณของเธอถูกนำไปที่ผารุง้งอันเป็นที่อยู่ของทาวดีนาคีผู้เลอโฉมทาวดีพอใจอังกาบมากเพราะต่างมีจิตใจอาฆาตพยาบาทเหมือนกันและต่างก็เคยผิดหวังในความรักเหมือนกันทาวดีจึง แฝงอยู่ในร่างของอังกาบเข้ามาในโลกมนุษย์เพื่อตามหาพระทองในภพชาติปัจจุบันเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปความรักความแค้นความอาฆาตจะดึงผู้คนมากมายเข้ามาเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ซับซ้อนชวนติดตามอ่าผมว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นพอทที่น่าติดตามนะเป็นเรื่องที่แบบว่าเออมันแปลกเหมือนกันถ้าในอดีตเนี่ยก็จะเป็นละครสไตล์แบบเออพูดผีพวกแบบพูดแมบบ่น้ำ้ำโขงอะไรเงี้ยที่แบบว่าผีมาแบบต้องการความรักอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบว่าเป็นแนวแบบพยานา เขาได้พูดถึงตัวละครของอังกาบนะครับอังกาบเนี่ยเป็นลูกสาวของเจ้าของธุรกิจอัญมณีชื่อดังถูกพระเอกหนุ่มนะครับผมเจตนะครับสลัดรักไปแต่งงานกับการดาญาติทางหา่างที่ก็ฐานะเนี่ยเป็นแค่คนรับใช้ในบ้านของเธอนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้แน่ชัดว่าเจตกับการดาเนี่ยคือพระเอกกับานางเอกส่วนตัวอังกาบเนี่ยเป็นตัวหลักเป็นตัวดําเนินเรื่องแต่ว่าไม่ใช่นางเอกนะครับอังกาบเนี่ยทำลายพิธีแต่งงานของเจตแล้วก็การดานะครับเอางูใส่กระเป๋าหนังเนี่ยไปปล่อยในพิธีแต่งงานนะครับแล้วงูเนี่ยก็ไปกัดญา ของการดาตาตยระหว่างที่อังกาบเนี่ยกำลังขับรถเนี่ยกลับนะฮะประสบอุบัติเหตุชนกับรถบรรทุกนะครับทำให้เธอหนหมดสติแล้วดวงวิญญาณของเธอก็ถูกนําไปสู่ผารุง้งซึ่งเป็นที่อยู่ของท้าวดีท้าวดีเนี่ยเขาพอใจในตัวของอังกาบมาเพราะว่าอังกาบเนี่ยมีจิตใจที่อาฆาตพยาบาทเหมือนกับเธอนะครับเพราะาเธอเนี่ยก็เคยผิดหวังในความรักเหมือนกันท้าวดีเธอเนี่ยจึงแฝงอยู่ในร่างของอังกาบนะครับซึ่งเธอเนี่ยก็น่าจะใช้ใร่างของอังกาบเนี่ยในการตามหาอาดีตคนรักนั่นก็คือพระทองนะครับ พระทองนี่ไม่รู้ว่าเป็นชื่อของคนที่ชื่อว่าพระทองหรือว่าเขาเป็นพระบวชแล้วก็ใช้ชื่อว่าทองคือพระเนี่ยชื่อทองหรือเปล่านะอาจจะแบบบวชมาตั้งแต่สมัยยังหนุ่มแล้วก็แก่แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็แบบว่าท้าวดีเนี่ยที่เป็นนาคีเนี่ยก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิดไงมาตามหาคนรักผมว่าพอดมันก็แอบคล้ายนาคีภาคสองอยู่เหมือนกันนะที่ตอนจบเนี่ยคือพระเอกเนี่ยบวชอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกคุณล่ะครับผมถ้าสมมติว่าเรื่องนี้เนี่ยจะถูกสร้างจริงๆคุณคิดว่าใคร จะมารับบทพวกนี้นะครับผมตัวหลักของเรื่องนะัคืออังกาบนะครับเป็นผู้หญิงที่ถูกพระเอกทิ้งนะครับผมซึ่งไม่รู้ว่าสาเหตุเพราะอะไรนะอาจจะเป็นเพราะเอ้ยนิสัยเวียงวีนโกรอาคาตแค้นแบบนี้หรือเปล่าพระเอกเลยแบบว่ารักไม่ได้หรือเปล่าแล้วเธอเนี่ยก็จะถูกท้าวดีเข้าสิงซึ่ง ตอนที่เธอเนี่ยถูกเท้าวดีเข้าสิงก็คือเธอจะไม่ได้เป็นตัวเองนะครับส่วนพระเอกเนั่นคือเจตนะครับผมนางเอกก็คือการดาที่แต่งงานกันนี่แหละนะฮะแล้วก็จะมีท้าวดีนะครับผมเท้าวดีเนี่ยกับพระทองนะครับไม่รู้ว่าพระทองเนี่ยจะต้องจําเป็นต้องอายุเยอะหรือเปล่านะแต่ถ้าเวลาผ่านไปหลายปีนี่อาจจะต้องอายุเยอะคือต้องแก่แล้วส่วนเท้าวดีเนี่ยก็คงยังคงสาวอยู่แล้วก็ เป็นดวงวิญญาณนาคีอยู่ที่ผารุ้งนะครับคุณก็ลองคิดดูว่าอ่ะสี 4, ตัวล,ละครหลักเนี่ยถ้าถูกสร้างขึ้นมาจริงคุณคิดว่าใครจะมารับบทเหล่านี้อยากให้ใครลองรีเควสดูนะฮะเรื่องสร้อยนาคีนะครับผมมีถึง3ภาคด้วยกันนะครับสร้อยนาคีเนี่ยจะพูดถึงชาติปัจจุบันตัวดําเนินเรื่องนั่นก็คืออังกาบเจแล้วก็การดานนรส่วนท้าววีเนี่ย จะมีภาคเดียวนะครับผมในเรื่องอักคีนาคานะครับอักคีนาคาเนี่ยเขาจะพูดถึงเรื่องราวของทาวดีว่าเฮ้ยเขาผิดหวังมายังไงแล้วทําไมเขาถึงมาเป็นนาคีนะครับ และเรื่องที่3ก็มีอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือสุริยานาคราชนะครับเขาจะพูดถึงเกี่ยวกับคําสาบแต่เรื่องอ่าแต่ภาคนี้เนี่ยก็ยังพูดถึงเรื่องของท้าวดีอยู่นะฮะซึ่งในเรื่องสุริยานครราชนะครับเขาก็จะพูดถึงเกี่ยวกับตัวของท้าววดีกับพระทองเนี่ยแหละนะฮะซึ่งจะเป็นชาติในภพที่เป็นนาคีละนะฮะอันเนี้ยซึ่งในเรื่องย่อเขาก็ได้กล่าวว่าพระทองเนี่ย เป็นเชื้อสายมีสายเลือดนะครับผมของศัตรูซึ่งมันเป็นคำสาปที่ตราไว้เมื่อพันปีกว่านะครับแต่ว่าตัวของท้าวดีเองเนี่ยเขาไม่รู้ไงกลับมาหลงรักคนที่มีสายเลือดที่เป็นศัตรูกันนะครับผมอันนี้ก็คือเรื่องราวของเรื่องสุริยานาคราชนะครับซึ่ง2ภาคนะั้นน่ะน่าจะเป็นภาคก่อนเรื่องสร้อยนาคีเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องดําเนินมาของเรื่องท้าวดีทั้ง2ภาคเลย ทางช่องเจ็ดเลยอาจจะแบบหยิบหยิบภาคสร้อยนาคีเนี่ยมาทาหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเขาจะทําทั้ง3ภาคเลยเนี่ยตัวของตัวของท้าววดีเนี่ยก็ต้องเป็นนางเอกที่สามารถเล่นภาคต่อไปได้นะเพราะว่าตัวละครท้าววดีเนี่ยคืออยู่ถึง3ภาคเลยอาจจะต้องเป็นนางเอกใหญ่นางเอกหลักของช่องถ้าสมมุติว่าจะทำทั้งสามภาคอันนี้คือการเดานะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับของเรื่องสร้อยนาคีนะครับวันนี้เนี่ยหยิบมาพูดถึงว่าคนที่จะมาเป็นนางเอกเนี่ยจะยังใช่พี่อ้ําอยู่หรือเปล่าหรือว่าเรื่องนี้เนี่ย พี่อั้มไม่รับเล่นแล้วหรือเปล่าหรือว่าเขาย,ยังจะคงยังจะเล่นอยู่นะครับแต่ว่าเรื่องที่พี่อั้มเลือกนะครับนะั่นคือเรื่องจากสตูสูงหัวใจไปแล้วเรื่องนี้เนี่ยไม่รู้ว่าจะผ่านไปเลยถ้าสมมุติว่าพี่อั้มไม่ได้เล่นเนี่ยคุณคิดว่าใครจะมารับบทเป็นเอกพระเอกนะครับตัวหลักนะฮะหรือทาวดีด้วยเนี่ยเป็นใครเหมาะสมนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยผู้หญิงเยอะกว่าผู้ชายอีกนะอ่ะโอเควันนี้มาพูดคุยกันนะครับผมนิยายนะคะที่มีลิขสิทธิ์อยู่กับฐานช่องเจ็ดนะครับ่ายดีส่สตนางนี่คืากัากน แบบว่าเฮ้ยอ,อยากให้อ้ำส่วนนางเอกเนี่ยก็ให้เป็นมุกดาบ้างละ่ะตอนที่ปุ๊กลุกยังอยู่ก็อ,อยากให้เป็นปุ๊กลุกบ้างละ่ะอะไรอย่างนี้นะฮะเขาก็เคยแบบว่าเอามารีเควสกันไว้นะครับพวกคุณคิดว่าเป็นใครก็ลองคอมเมนต์ดูนะกันเนื้อหาตรงไหนพิพาประการใดขออภัยวันนีที่น,นีด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อ,ตอไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับฝาาากกกกกกกดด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 ตตติติิมมไไลลลคค์์แชรระ่่่่งเพพืออให้ป